สวัสดีครับ อยู่กับ ช.ช่างเตี้ยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศหน้าอู่ แล้วนี่ก็เส้นลาดยางหน้าอู่ครับ พอดีวันนี้มีรถดำผ่านมาเยอะ เลยมาดักถ่ายตรงนี้เลยดีกว่า นี่ ดัมมิ่ง ดัมซิ่ง ไปแล้วคันหนึ่งครับ ดัมมิ่ง ดัมซิ่ง นะครับ ลงมาอีกคันหนึ่งแล้ว ทีมงานป๋าตุ้งไง ไปแล้วคันหนึ่ง แน่ ทีมงานเซียนดินครับ พระคุณดิน แน่ คันนี้ไป คันนั้นก็ขึ้นมาครับ วิ่งกันให้ควักไขว่เลยครับ สองทีมประชันกัน มาแล้วรถป๋าตุง ขึ้นเนินมาพอดีครับ เสียงจะดังหน่อย นะครับ นี่แซกผมเซอร์ ดูรถน้องนนท์คนหล่อครับ ลูกชายดัมซิ่งดินด่วน มาอีกไหม ยังไม่มา มาแล้วครับ ไปเทไม่ไกลนะครับ ไปกลับก็น่าจะ 6 โลครับ ไปเอาตรงนี้นะครับ ไปอีกคันหนึ่งแล้ว ใครน้อเนี่ย ไม่รู้จักหรอก ฮีโน่เขียว ครับ มันไล่กันมาอีกแล้ว ดันตูดกันมาเลย พอดีเส้นนี้หน้าอู่พอดีครับ ทำงานไปด้วยเลยมาแอบถ่ายเขาไป มาแล้ว อันนี้เป็นทีมงานเสี่ยตินนะเนี่ย ไปแล้วหนึ่งคัน มาอีกแล้ว 88 ฮะ
มีการติดๆ ได้เลยเนาะ
เอ๊ะ ผมซื้อกันเองแต่ดี
น่าจะแค่ถ่ายดูนะ ติดๆ เลย
แซกมาแล้ว แซก แซกท่อลั่น โอ้ รถเยอะแล้วครับ ไปแล้วอีกคันหนึ่ง อันนี้ก็พ่อน้องมิ้งครับ ส่งมาเลย ส่งมาแต่ไกลเลยครับ ครับ นี่ ปิดท้ายด้วยร็อกกี้สองคันเลยครับ ของตาตุงคันหนึ่งก็ของน้องนนท์คันหนึ่งครับ ตามกันมาแล้ว โอ้ ควันโขมงเลยครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ